สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูง่ายๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การขอจัดเป็นผัดถั่วแขกกุ้งสดค่ะ เด็กๆก็ทานได้นะคะ เมนูนี้อันดับแรกเลยเราก็ไปหั่นถั่วแขกก่อนเลยนะคะ อันนี้วันนี้พี่การซื้อถั่วแขกปลอดสารพิษนะคะ ถั่วแขกอนามัยเลยค่ะ หั่นเฉียงๆนะคะ ชิ้นก็พอคำค่ะ แล้วเราก็ใส่กะละมังแช่น้ำนะคะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จสรรพเรียบร้อย ผัดไม่เกินสามนาทีก็ทานได้แล้วค่ะเพื่อนๆ จัดเลยนะคะ เมนูนี้น้องๆทานได้แน่นอนเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งกะละมังนะคะ ถั่วแขกปลอดสารนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็สับกระเทียมเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ สับง่ายนะคะ ปอกง่ายสับง่ายนะคะ เนื้อก็เยอะด้วย ได้แล้วค่ะ ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่การก็แกะเปลือกกุ้งขาวนะคะไว้หางเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ทำการเอาเส้นดำออกนะคะ จัดกันแบบจุกๆตัวใหญ่ๆนะคะ กุ้งเป็นกุ้งเลยวันนี้ เรามาดูเครื่องปรุงทั้งหมดเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำทีเดียวเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็อันดับแรกเลยก็มีถั่วแขกที่เราหั่นเรียบร้อยล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นกุ้งขาวค่ะ แกะเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยนะคะ กระเทียมสับสักค่ะนะคะ สักสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวไหนไม่ชอบเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็เอากระเทียมสับที่เราสับไว้นะคะ ลงไปผัดได้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เราก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เรารอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็เอากระเทียมลงผัดได้เลยค่ะ เมนูนี้เด็กๆชอบทานนะคะ เพราะก็จะออกหวานนิดนึงนะคะ กุ้งตัวโตๆเด็กก็ชอบ นะคะ เราผัดกุ้งให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้พี่กุ้งพี่การใช้กุ้งไซส์ใหญ่ ต้องต้องผัดใช้เวลานิดนึงนะคะ พอกุ้งสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ถั่วแขกของเราลงผัดเลยค่ะนะคะ ถ้าเอ่อแห้งนะคะ ถ้าเขาแห้งก็เติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปนะคะ <coughs> ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบผงปรุงรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ บางบ้านก็จะไม่ชอบนะคะ แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆเลย เอาที่รสชาติที่เราชอบและถูกใจเราสามารถเพิ่มและลดได้นะคะ ลองชิมดูก่อนได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ถั่วแขกของเราก็สีเขียวปิ๊งเลยค่ะ กุ้งก็ตัวโตๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยแน่นอนค่ะวันนี้ เมนูง่ายๆ เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ สดปิ๊ง ถูกหลักอนามัย เพราะว่าถั่วแขกปลอดสารนะคะเพื่อนๆ อาจจะแพงนิดนึงนะคะ แต่ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ตามด้วยโปรตีนนะคะ กุ้งตัวโตๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ผัดถั่วแขกกุ้งสดของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ